Apple One เปิดให้บริการแล้วในไทยด้วยนะ ว่าแต่มันมีอะไรดียังไง ทำอะไรได้บ้าง แล้วที่สำคัญเนี่ยราคาเท่าไหร่กัน คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปรับชมกัน Apple One เปิดในไทยแล้ว มัดรวมหลายอย่างไว้ในตัวเดียว นั่นก็คือ Apple Music Apple ที วี Plus Apple Arcade และก็ iCloud ในราคาเดียวเท่านั้นนะครับ ว่าแต่ราคาเท่าไหร่กันล่ะ สำหรับใครที่อยากจะสมัคร Apple One มี สอง แบบให้เลือกนะ แบบแรกแบบบุคคล จะรวมบริการ Apple Music Apple ที วี Plus Apple Arcade และ iCloud ขนาด ห้าสิบ จิก สมัครในราคา สองร้อยยี่สิบห้า บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ แบบแรกนี้ ส่วนแบบที่สอง แบบครอบครัว ก็จะรวมบริการ Apple Music Apple ที วี Plus Apple Arcade และ iCloud ขนาด สองร้อย จิก เลยทีเดียว ราคาก็จะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อเดือน รองรับการแชร์ในครอบครัว สูงสุดถึง ห้า คนเลยทีเดียวนะครับ ถ้าอยากจะสมัครกันแล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่าแล้วก็ Apple ไอ ดี เลือกการสมัครสมาชิก หรือคุณจะเข้าไปใน Apple Store ก็ได้นะครับ มีเหมือนกัน กดรับบริการ Apple One แค่นี้เอง จะเอาแบบไหนก็ตามใจคุณเลย Apple One ตอนนี้มีบริการให้ทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน สำหรับคนที่ยังไม่เคยเป็นสมาชิกมาก่อนนะครับ และก็จะได้ใบแจ้งราคาเพียงหนึ่งใบ สามารถเปลี่ยนหรือยกเลิกแผนของ Apple One ได้ตลอดเวลาไม่มีสัญญาหรือข้อมูลผูกมัด ถ้าใครใช้ครบทุกบริการใน Apple One นี่ถือว่าคุ้มมากเลยนะ เพียงเท่านี้ก็จะสมัครใช้งาน Apple One ได้อย่างเรียบร้อยง่ายดายสำหรับบุคคลที่ใช้งานหรือจะเป็นในส่วนของ Family ครอบครัวนั่นเอง ถ้าอยากแชร์ก็ไปจัดการที่เมนูการแชร์กันในครอบครัวได้เลยนะครับ สุดท้ายหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว